ม้า ช่วงนี้ทำไมป๋าไม่ค่อยอยู่บ้านเลยอะ เข้าแต่สังคม
อืม
ทำงานมูลนิธิอะไรก็ไม่รู้ของเขาอะ
อืม อยากรู้อะไรก็ไปถามป๊าสิ อ่ะ นั่นเฮียมาพอดี มามาเฮีย
อ้าวรอป้าอยู่เหรอ่ะมามามากินข้าวกัน
อืม อืม อันนี้ของชอบเฮีย เฮียกินเยอะๆเลยนะ
เออหยกชิวสี่หยกไปเดินสิงโตแทนป้าป้าหน่อยนะ
ฮะ นี่ป๊าเป็นเถ่านังอีกแล้วเหรอ หยกไม่ไปได้ไหมอะป๊า ก็ปีก่อนนู้นที่หยกไปเดินแห่สิงโต หยกจำได้ว่าหยกเหนื่อยมาก เดินตั้งแต่เช้ามืดจนถึงเย็น ร้อนก็ร้อน หยกไม่รู้จะไปทำไมอะ
โยกฟังป๊าก่อน
ตอนที่ป้ากับม้ามาอยู่แม่สอดใหม่ๆเนี่ยผู้คนก็ใหม่สังคมก็ใหม่ หลายๆสิ่งหลายอย่างมันใหม่หมด เราก็ไม่รู้จักใครที่ป้ากับม้ามาอยู่เนี่ยป้าโชคดีอยู่สามอย่างโชคดีที่หนึ่งเรามีศาลเจ้า เป็นที่รวมของคนจีนและคนทั่วๆไป อย่างที่สองคนที่เนี่ยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สามัคคีกัน โชคดีที่สามป้าได้เป็นเถ่านังเร็ว
ได้เป็นเถ่านังเร็ว คือยังไงอะคะ หยกไม่เข้าใจ
ป้าหมายถึงการเป็นเถ่านังอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะหยก ศาลเจ้าเขาก็จะนำรายชื่อทุกคน เอามาเขียนลงในกระดาษแล้วก็พับ เพื่อเป็นฉลากแล้วก็ใส่ขันมีการใช้ตะเกียบคีบรายชื่อออกมามาวางไว้ที่หน้าเจ้ามีการปกโบยสามครั้งครั้งที่หนึ่งจะต้องคว่ำหงายครั้งที่สองคว่ำหงายครั้งที่สามต้องคว่ำคว่ำเสร็จแล้วก็จะมีการอ่านรายชื่อออกมาว่าเป็นนายกนายขอพร้อมกับมีการตีผังสามครั้งเพื่อแสดงความยินดีกับคนที่ได้เป็นเถ่านัง การปกป่วยไม่ใช่เรื่องง่ายๆบางครั้งทำกันตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นกว่าจะได้เถ่านังหนึ่งคนมาช่วยทำงานให้กับเจ้า
โห งี้หยกเข้าใจแล้วค่ะ ว่าการเป็นเถ่านังต้องโชคดีจริงๆ
จริงๆแล้วการโชคดีตรงเนี้ยก่อนหน้าที่จะเป็นเถ่านังเนี่ยไม่มีใครรู้จักเราเลย ไม่รู้ว่าเราทำอะไรมีความสามารถอะไร พอเรามาเป็นเถ่านังปุ๊บ เราได้มีความคิดแสดงความสามารถทุกคนยอมรับ แล้วทำให้เรามีเพื่อนฝูงมากขึ้น มีสังคมที่กว้างขึ้นรู้จักคนมากขึ้น
อืม
อันนี้หยกนึกออก ครั้งที่แล้วที่หยกไปช่วยงานป๊า หยกได้รู้จักผู้ใหญ่หลายคน ตอนนี้ถ้าหยกเข้าศาลเจ้านะ หยกทักได้เกือบทุกคนเลย
อืม อืม
แล้วหยกรู้ไหมการไปทำงานที่ศาลเจ้าเนี่ยทำเพื่ออะไร
ไม่รู้อ่ะ หยกรู้แต่ว่าเถ่านังมีหน้าที่หาเงินเข้าศาลเจ้า
หาเงินก็ใช่อะนะ ศาลเจ้าเขาก็เปิดรับเรื่องข้าวสารอาหารแห้ง เงินมันก็สะดวกดี เพราะว่าศาลเจ้าปัจจุบันทำเพื่อสังคมและชุมชน เงินส่วนหนึ่งก็ไปช่วยเรื่องของภัยพิบัติ ไฟไหม้น้ำท่วม และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของศพไม่มีญาติ ศาลเจ้าก็ช่วยจัดการให้เสร็จ แล้วที่เห็นได้ชัด โรงเรียนเราสมัยหยกอยู่เนี่ย อาคารเรียนมันก็มีนิดเดียว
อืม
ปัจจุบันอาคารเรียนก็มีมากขึ้น การการเรียนก็พัฒนามากขึ้น
อืม อันนี้หยกไม่เคยรู้เลยค่ะป๊า
แล้วแต่ละปีก็จะมีการทิ้งกระจาดศาลเจ้าก็จะทำถุงยังชีพเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ถุง เพื่อบริจาคให้ชุมชน ดังนั้นตรงนี้เรามาเป็นเถานังเนี่ย มาทำให้เจ้าถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
อันนี้หยกเข้าใจแล้วค่ะ ชิวสีนี้หยกจะไปช่วยงานแทนป๊าเอง หยกจะทำให้เต็มที่เลย
อืมดีอ่ะอ่ะโอเคไปมากินข้าวกัน
ตอนนี้หยกรู้แล้วว่า โชคดีที่ป๊าพูดถึงมันหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็เป็นแบบที่ป๊าบอกจริงๆ หยกคิดว่าหยกโตขึ้นอีกนิดนึงนะ หยกรู้จักการให้ หยกรู้จักการได้รับ หยกได้ทำเพื่อคนอื่นๆ และหยกก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำเพื่อบ้านของเรา